สวัสดีครับ วันนี้พามาแกะกล่อง ตัว Raspberry Pi Pico นะครับ อ่านว่า Pico หรือ Pico นี่แหละ ตัวนี้ก็ซื้อมา 200 กว่าบาทนะครับ รวมส่ง แต่จริงๆแล้วตัวบอร์ดอะจะประมาณ100กว่าบาทเองนะครับ จาก ไซตรอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใบเสร็จรับเงินเนาะเนี่ย253 บาทนะครับ ในกล่องจะมี สายมาให้ 1 เส้นนะครับ มีตัว Raspberry Pi ตัวนี้ผมเลือกเป็นตัว ที่บัดกรีขามาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเล็กๆนิดเดียวนะฮะ ในกล่องก็จะมี pin description นะครับ เดี๋ยวลองเทียบกับตัว ESP 8266 นะฮะ นี่ครับ เล็กกว่า โอเค เดี๋ยวจะไปทดลองเล่นกันเลยนะครับ อันดับแรกก็เสียบสายเข้าไปเลย กดปุ่ม Boot Cell ค้างไว้นะครับ แล้วก็ค่อย เสียบ เข้าไปที่พอร์ต USB กดปุ่มนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ หน้า ตรง My Computer ก็จะมี เหมือน USB ขึ้นมา1พอร์ตนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ ดับเบิลคลิกที่ Index นะครับ คอมพิวเตอร์เราต้องต่อเน็ตด้วยนะครับ จากนั้นให้มาเลือก นะครับ micropython Getting Start นะครับ จากนั้นดาวน์โหลด UF2 ไฟล์ตรงนี้ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ให้เข้ามาที่ตัว Raspberry Pi เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ลากไฟล์มาใส่ ตรง Raspberry Pi เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว Raspberry Pi ตัวนี้เขาก็จะ restart อัตโนมัตินะครับ เราก็มาดาวน์โหลด thonny ก่อนนะครับ thonny thonny ดาวน์โหลดนะครับ มาที่ thonny thonny.org เดี๋ยวนะครับ ปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงไหนเนาะ น่าจะตรงนี้ ดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ลงโปรแกรมเลยนะครับ คลิก Run เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Finish เข้ามาที่ตัวโปรแกรมเลยนะครับ thonny Let's go. เสร็จแล้วให้มาเลือก Tool แล้วก็ Option Interpreter มาเลือก Micropython นะครับ แล้วก็เลือก COM port ที่เราใช้อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น COM 6 กดโอเคนะครับ จากนั้นก็ กด stop ครั้งหนึ่ง stop start ครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเขียนโค้ดกันเลยนะครับ เบื้องต้น While true ไม่ใช่ มันต้อง import ก่อนเนาะ import Why? โค้ดเรียบร้อยนะครับ เป็นไฟกระพริบธรรมดา จากนั้นเรากด Save นะครับ Save to micropython device นะครับ ก็ใส่ชื่อได้ตามใจชอบนะครับ เป็น LED ก็ได้ Save เสร็จแล้วก็กดที่ Run นะครับ สังเกตดูที่ตัว Raspberry Pi ของเรานะครับว่า LED จะกระพริบหรือเปล่านะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมให้ LED ติด 1 วินาทีนะครับ แล้วก็ดับ 2 วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองอีกทีนึงนะฮะ เป็น 0.2 200 millisec แล้วกันนะครับ ว่ามันจะกระพริบเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ กด save นะครับ ต้องกด stop ก่อนเนาะ stop แล้วก็ save ก่อนนะครับ stop เสร็จแล้ว save แล้วก็ run นะครับ ตอนนี้ก็กระพริบเร็วขึ้นนะครับ ตามเวลาที่เราใส่เข้าไป โอเคนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการเริ่มต้นใช้งาน Raspberry Pi Pico นะครับ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ผมลงวิดีโอแนวๆนี้ทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าสนใจก็กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ